เดินเป็นร้านของฝากที่เป็นการรีแบรนดิ้งของสินค้าเดิมของ,องท้องถิ่นอยู่แล้วแล้วก็การทําตัวโปรดักต์ใหม่จะดึงเสน่ห์ของเมืองท่องค้าหลากักๆจริงๆอะ่ะช่วงนี้มันเริ่มแบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวตังชาเข้ามาเยอะทุกอย่างมันมีความหลากหลายมันน่าจับมันน่าดึงเอกลักษณ์ของแต่ละอย่างมาพัฒนาต่อมาต่อยอดหรือเริ่มต้นใหม่ได้ ที่มาของร้านดัดดื่นเกิดจากการเห็นว่ามีร้านของฝากบ้างแต่มันเป็นพวกของแห้งเวลาเราไปเที่ยวที่อื่นอ่ะเราชอบซื้อของที่มันแบบมีดีไซน์น่าจะทําแล้วมันน่าจะขายได้มีซีอิ๊วมีซอสสามรสซึ่งไซส์เดิมของเขามันจะเป็นไซส์ใหญ่เราทําให้มันเล็กลงสามารถเอาขึ้นเครื่องได้เหมือนเป็นเทสเตอร์เอาไปชิมก่อนได้มียาหมองเป็นยาหมองของมอลิมเราทาแพ็กเกจให้มันเล็กลงโดยอิงตัวแพ็กเกจมาจากยาอมโบตันเมื่อก่อน เขาเกียบปาทํำให้เกตใหม่ล้อเรียนเป็นข้าวเกียบนางเงือกก็คือดาดื่มมันจะรวมตัวกันของคนรุ่นใหม่ที่มีความผิดร้างสรรซึ่งคนเหล่านี้ส่วนใหญ่อะก็คือไปเติบโตที่อื่นมาแล้วก็กลับบ้าน สโลแกนหาเดิมมันคือ something that is so commony l เราอยากทำมาลิที่ของที่มันง่ายๆแบบที่เห็นทั่วไปโปรดักที่เราเลือกมารีแบร์อ่ะมันจะเป็นสินค้าที่อยู่กับเมืองมานานแล้วบางอย่างมันถูกลืมเมื่อการเวลามันเปลี่ยนไปอะค่ะแล้วอย่างหนึ่งตัวแพคเกจจิ้งมันยังเป็นรูปแบบลักษณะเดิมอยู่มันคือการ เปลี่ยนแปลงในบริบทที่เราถนัดเหมือนเราไปเที่ยวที่ไหนอะ่ะเราก็จะซื้อของที่มันธรรมดาที่นั่นพรามันดึงความธรรมดาสามัญของสงขามันก็กลายเป็นเหมือนดึงสเสน่ห์ทุกอย่างมาอยู่ในโปรดักต์ทุกคนซื้อเพราะนี่คือสงขาของทุกอย่างตัวน,นี้มันจะมีความหลากหลายมากมันจะมีทั้งของที่เรารีแบรนด์ใหม่จากของชุมชนดั้งเดิมของที่เราผลิตเองในแบรนด์ของดาดดื่นสิ่งที่เราตั้งหลักเราก็ตั้งหลักจาก ไอคอนขอ,ของของขาเลยก็คือนางเงือกที่อยู่ที่หาดสมิลามีแก้วจานติ๊กเกอร์มีพ์ทสารคำว่าเย็นหนักซึ่งแปลว่าเย็นมากภาษาใตา้หมวกเสื้อแล้วก็เป็นเกงช้างแล้วก็มาทำเป็นงานเกงเงือกเอาใช้งานดีไซน์พัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ร้านค้าหรือไอเดียต่างๆในการเพิ่มเศรษฐกิจในชุมชน เอกลักษณ์ของดาดึ่งก็คือความสนุกค,ความสร้างสารรค์พอมันมาบวกกับความมีเอกลักษณ์ของสงขาค่ะคนที่ซื้อไปก็จะไม่ได้แค่สินค้าค่ะแต่มันได้วัฒนธรรมได้เสน่ห์ของเมืองสงขาเป็นของฝากกลับไปด้วย